สวัสดีครับนักเรียนครู Sompawn Thong เทือกนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้เข้าไปเรียนการถ่ายทอดสดของเอ่อวิชาวิทยาศาสตร์นะครับนักเรียนเข้าใจกันไหม นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปภาระงานซึ่งก็ จะเป็นสิ่งที่คุณครูจะให้นักเรียนทำ สำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนนะครับ นักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนก็ไม่ต้องเสียใจนะครับว่าว่าจะไม่ได้ทำแบบฝึกหัด หรือทำการบ้านนะครับ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะครับ เข้ามา ศึกษาจากคลิปเล่มนี้จากคลิป ที่ครูกำลังถ่ายอยู่นี้นะครับให้นักเรียนนะครับเข้ามาอ่านในหนังสือหน้าที่สิบเจ็ดการนำความร้อนของวัสดุ หลังจากนั้นนะครับนักเรียนก็มาอ่านซิว่าเนื้อหาเรื่องการนำความร้อนของวัสดุนั้น มันมีว่าอย่างไรบ้างเช่น การถ่ายโอนความร้อนของวัสดุ นะครับเมื่อนักเรียนอ่านทำความเข้าใจแล้ว นักเรียนก็นำไปตอบในหนังสือเล่มกิจกรรม หน้าที่สิบห้านะครับ รู้หรือยังนะครับมีคำถามสามข้อ อันนี้เป็นภาระงานชิ้นแรกที่นักเรียนจะต้องทำนะครับส่งครู หลังจากนั้นนะครับนักเรียนก็ไปเปิดหนังสือหน้า หน้าที่ สิบหกนะครับ เออ หลังจากนั้นนะครับนักเรียนก็ลอกจุดประสงค์ลงไป และที่สำคัญที่สุดนั่นคือ ในหนังสือหน้าที่สิบหกนั้นนักเรียนจะต้อง ตั้งสมมติฐานแล้วก็เขียนตัวแปรต้นเขียนตัวแปรตามตัวแปรควบคุมนะครับและนักเรียนจะต้อง ออกแบบการทดลองนะครับออกแบบบันทึกผล ลงในหน้าที่สิบเจ็ดนะครับ ครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็ต้องมาทำ นะครับ โดยการตอบคำถามหน้าที่สิบแปดและหน้าที่สิบเก้านะครับ ให้คุณครูด้วยนะครับ นักเรียนลองอ่านหนังสือและลองคิดและลองทำดูก่อนนะครับถ้าไม่เข้าใจอย่างไร นะครับคุณครูจะมีคลิป เฉลยให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่สามซึ่งนักเรียนสามารถตรวจตรวจสอบคำตอบจากคุณครูได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครู ครับต้องบอกว่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ